สรุปยังไม่ได้ดมเลยว่าหอมหรือเปล่า
คนดีพอ นี่ไง
หืม
<laughs> คืออะไร
หอม
หอมเหรอ
ขนาดยังไม่ได้ล้างหน้านะเนี่ย
วาย วายหอมช่วงไหนหอม
ทำไมถึงตัวหอมอ่ะ
ไม่รู้อะ
เพราะกินของไม่
ไม่แต่คือคือพี่โรแบมเป็นคน
ดีต่อสุขภาพอ่ะ
คือแม่หนูอะบอกว่าหนูเป็นคนหัวเหม็นเพราะหนูดื้อตอนเด็กๆ
ไม่เหม็น
แต่ว่าพี่โซแบมบอกว่าหนูหัวหอม
หอมตัวหอมด้วย
ซึ่ง
หอมตลอดเลยอ่ะหอมแบบหอมจากผิวจริงๆอ่ะ
ไม่คือ คือคือคือมันแอบชอบหรือเปล่ามันเลยทำอะไรก็ดู มันหอมไหม <laughs> เพราะว่านี่นี่ก็ได้กลิ่นพี่โซแบมหอมตลอดพี่โซแบมไม่ได้กลิ่นตัวเองใช่ป่ะว่าตัวเองก็เป็นคนตัวหอมเหมือนกันอะ
มันเลยมีกลิ่นหอมออกมา ไม่ได้กินไม่พี่หอมเพราะพี่ฉีดน้ำหอมไง
ใช่ นี่ก็ฉีดน้ำหอมไง
ไม่แต่นี่มันคือมันล้างหน้าแล้วมันยังได้กลิ่นหอมอ่ะ
อุ้ย ไม่รู้อะ พี่กุลทอง ไม่ บ้า หอมกับ หอมกับเหรอ ไม่แล้วหน้ายังเป็น glitter อยู่เลยนะ
เฮ้ยล้างสามรอบแล้ว
จริงๆ
ช่างมันเถอะพรุ่งนี้ค่อยล้าง
หรือว่าผิวไปจับอันนี้ป่ะ
อ๋อนี่ไงมือพี่ไง
เออใช่เออนี่ก็ glitter แต่ว่าล้างไปแล้ว คือ glitter คืออันนี้มากเลยอะแบบสวยอะเวลาเขาลงให้อะ
ใช่เนียนมากเลยเหรอ
เออ คือคู่บุญมากนะเอาจริง
คู่บุญคือเป็น โลโก้พี่เซกิเลย
ๆทุกคน
ทุกคนควรนอนกันนะคะ
ทุกคนไม่นอนกันเหรอคะทำไมไม่นอนคะ
ถ้าทุกคนไม่กดตะกร้าทุกคนควรนอนกันนะคะตอนนี้
ใช่แล้วทุกคนไม่กดตะกร้าทุกคนต้องนอนแล้วจังหวะเนี้ย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ได้ป้ามันดึกแล้วว่าตอนเนี้ย <laughs> อย่าทำอย่างนี้เลยพี่สแปมขอร้อง อย่าเล่น อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นคิดจริง
เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ ไปไปไป
แต่มันก็ไม่จริง
ไปละ
ปิดไฟเลยเหรอ
ไป
ว้า
มาเร็ว
หยุดดิ
มาแล้ว
เออเอ้ย
ไป
ไปแล้วนะไม่กลับแล้วนะ ไปแล้วไม่กลับแล้วนะ
บายฝากปิดไลฟ์ด้วยนะคะ
เจอกันนะทุกคนคืนนี้ฝันดีนะคะ ใครอยากทำอะไรทำนะพวกเรามีหน้าที่ต้องทำต่อ ไปละไปละ
ฝากปิดไลฟ์ด้วยนะคะ
ยาเงือกเลือกแล้ว ยาเงือกเลือกแล้ว อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
เขาบอกทำอะไรทำว่ะ เลยเหรอคะจริงเหรอ
เข้าใจ เฮ้ยทุกคนอยากเอาเหงือกโผล่มาเยอะเร็วๆเยินแล้ว
ถ้าไม่รักทำอะไรทำ